ราศีมีน ราศีเนี่ยเป็นราศีที่ผมมีความรู้สึกมาตลอดเนี่ยตั้งแต่ดูศึก
ครับ
สิบสอง ราศี
ครับ
ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่เขามีความพิเศษอยู่ในตัว
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sixth sense เป็นเรื่องของการกำหนดชีวิตของเขาเนี่ยเป็นผู้ที่มีภูมิปัญญาสูงมาก
ครับ
ลักษณะว่าเป็นคนที่เฉลียวฉลาด และเป็นคนที่หยั่งรู้ในสิ่งที่คนเข้ามาหาเขาได้ดี ขอบอกเลยว่าตั้งแต่ตุลาจนถึงธันวาเป็นต้นไปเนี่ยที่เราอยู่ในช่วงนี้ ถ้าคุณเนี่ยใส่ใจในเรื่องของการนั่งสมาธิฝึกจิตให้ดี คุณเนี่ยจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยมีมากกว่าคนอื่น นั่นก็คือสัมผัสที่หก
ครับ
คุณจะสามารถบอกในสิ่งที่ตัวเองคิด หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วแก้ไขสถานการณ์นั้นได้ดีมาก เรื่องเงินเรื่องทองคนนี้ราศีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นคนที่ เงินน่ะไม่เคยขาดมือ ผมก็คิดว่าถ้าคุณทำในสิ่งต่างๆในการให้ทานมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่อัดเงินเข้าไปนะเห็นผู้ที่ด้อยกว่าเรามอบให้ไม่ว่าจะเป็นคำพูดให้ทานไม่ได้ให้เป็นเงิน อย่าไปตีทุกอย่างเป็นเงินนะ คำพูดที่สร้างสรรค์ พลังบวกที่มอบให้กับทุกคน การเตือนสติให้แก่กันเพื่อนร่วมงานคนในครอบครัวนั่นก็คือให้ทานยิ่งใหญ่แล้วคุณลองทำสิ่งนี้ดูนะครับแล้วคุณเนี่ยจะเป็นมิตรมหาเสน่ห์มีแต่ผู้คนอยากจะเข้ามาใกล้ชิดอยากจะมาครอบครองหัวใจของคุณคุณลองดูสิ่งนี้นะครับจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอ๋อและปีหน้าขอบอกไว้เลยนะครับ ถ้าคุณเนี่ยกำลังคิดจะทำในเรื่องของ อัญมณีสำหรับคนที่อยากจะทำอัญมณีนะครับจะเป็นโอกาสทองที่คุณจะได้ทำและถ้าคุณมีเงินเนี่ยทุนอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้คือการสะสมครับ สะสมของมีค่าอัญมณีถึงเวลามันจะสามารถทวีคูณในเรื่องของมูลค่าให้กับคุณได้ครับสำหรับราศีมีนครับ